We are NOOB.
มามามาวันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Eat the World หรือชื่อภาษาไทยก็คือ
ก็คือกินโลก อือ
เออ
อือไม่โดน
กฎกติกาคืออะไรอ่ะ
อือ ก็กินเรื่อยๆ ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
กินให้ตัวสูงที่สุดใช่ไหม
ใช่ ฉันเคยเล่นมานามานิดนึงอะนะ เยอะหน่อยเลยแหละ แต่ก่อนฉันเล่นน่ะ ฉันจำได้ กินก่อนนายอย่าเพิ่งตีกัน
มีคนพยายามตีฉันอ่ะ
ฉันหนีก่อนแล้วกันไม่ว่าให้นายซ่อนก่อน
เอออุ้ย
นายเรายิ่งตัวใหญ่ยิ่งรังแกคนได้ แล้วทำไมนายตัวใหญ่เร็วจังเลยนะ
ไหนก็ใหญ่
จะเอาปลาใส่ฉัน โอ้ยปลาแล้วฉันต้องเริ่มใหม่นายอย่าปลาฉัน
<laughs> ก้มหลบได้
<laughs>
เจ้าแมปกินโลก
ห้ามตีกันนะนาย
ว้ายตัวพยายามตีฉันอะ
โออีอา
ฉันต้องฉันเกือบตายแล้ว
โอเอ มานี่
มันวิ่งเร็วจังอะ
มันคือตัวใหญ่ที่ปลอมตัวเป็นตัวเล็กหรือเปล่า
เป็นได้ด้วยเหรอ
เป็นได้นะ เข้าได้แล้ว
โดนโยนใส่รัวๆเนี่ย
กระโดดขึ้นด้านบนเข้ามาดิ
เออโยนใส่เขาบ้างอ้าว next map ต้องเริ่มต้องเริ่มใหม่ไหมเนี่ย
เข้ามาปะดาว
next map แล้ว
ไม่ไม่ต้องเริ่มใหม่ เรียบร้อยมาแล้ว ฉันไปตรงภูเขาน้ำแข็งก่อน
ฉันอยู่ตรง
ลองไปหา แล้วกินน้ำแข็งกันนาย
นี้ เย็นเนาะ
อู้น้ำแข็งอันนี้อร่อยมากอะใช่ไหมนาย
ไม่ใช่ฉันว่า
ก้อน
ไม้อร่อยกว่านะ
เหรอนาย
อืมรสชาติเหมือนช็อกโกแลตเลย
เอ้ยฉันฉันขอลองกินแครอทดูนะนาย อ่า แครอทก็คือปกตินั่นแหละ ฉันกินก่อน
มีคนตัวใหญ่โยนใส่ฉัน
โอ้โหกิน ฉันกินหัว snowman เลย เรียบร้อย ป้าดาว ถ้าเราเติมอ่ะ เราสามารถกินคนอื่นได้ด้วยนะ ถ้าเราเติมอ่ะ บิว
โอ้ยไอคนนี้พยายามโยนใส่เกือบตายแล้วไม่นะ
ฉันก็เกือบตาย ฉันสามร้อยแล้ว
ฉันเกือบตุยแล้วอ่ะ
มันตามนายขึ้นไปอ่ะ
มันมัน
มันตามนายคนเดียวเลย
ไล่ล่าฉันอ่ะโอ้ยไม่โดน
ฉันเจอเบคอนน้อยอ่ะ
มันหยิบอันใหญ่มาถ้าโดนคือตุยได้เลย เออโยนใส่มันไปว้ายปิวช่วยด้วย
ไปไหนอ่ะ
มันลุมฉันอย่างเดียวเลย
มันนายไม่ได้ เออ ฉันเจอนายแล้ว นายมานี่ อย่าขึ้นไป
ไม่ทันแล้ว
<laughs> โจมตี
นายอยู่ไหนอะแหวะตุยเริ่มใหม่
เออ เออ อ้า
ไม่สนุกเลย
เออฉันปิวช่วยด้วย เฮ้ย ตัวใหญ่เท่าฉันเลยนี่ ไอตัวที่ไล่ล่านายมันตัวใหญ่เท่าฉันเลย อุ้ย ฉันจะตาย โจมตีรัศมีวงกลมฉันตายหลุดจากการไล่ล่าของมันสักทีพอดีพอดาวรสชาติหญ้าเป็นไงบ้าง
ก็ โอ๊ยมันไล่ล่าเราอีกแล้ว
โอ้มันตีฉันกระเด็นเลยอ่ะเราไปที่อื่นกันดีกว่าฉันฉันสร้างฐานลับแป๊บนึง
นี่แน่โยนอันเล็กใส่
โอเคเรียบร้อยมันไม่เห็นฉันกันแล้วฉันสร้างฐานลับแล้วนายมานี่นายมานี่เร็วนายมาหามา
นี่แน่ ช่วยฉันด้วย
ชาร์จช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs>
<laughs> นี่ฐานลับ
โอ้ยตุย
ว้า ดุยคาที่เลย อ่า
ลุมโยนอันเล็กใส่มันอะ
บายบายนะนายฉันหนีไปก่อนล่ะบายบายนะนายมันเออนายมันตามนายมาแล้วอ่ะ <laughs> อย่าพาความซวยไม่ได้ฉัน
ทำไมไม่มีคนนี้แล้วก็ต้องหนีทั้งคลิปเลยนะ
หนีนายแล้วหนีนายแล้วสร้างบังเกอร์ก่อน
มันพอจะแอบมันได้ไหมเนี่ย
ฉันแอบแล้วมันไม่น่าเห็นฉันสร้างบังเกอร์เข้ามาแล้วนายอยู่ไหนอะ
ฉันแอบอยู่ข้างบนนะ
เออนายอยู่ด้านบน เขาอยู่ด้านบนหรือเปล่า
เขาอยู่ไหนไม่รู้
ฉันเจอมินิเล็กอะปลาดาวรอฉันด้วยเฮ้ยลองไปหา
เขาจะออกไปแล้วนะยังไม่ออกเขาปลอมเป็นตัวเล็กแอบก่อน
นายแต่ว่ายังมีไมโท นั่นไงเขาโอ้โหแล้วบังเกอร์นาย เข้าเข้าเข้า ปาไปเลยแล้วกัน
โอ้ย
นายเราปาที่อื่นพอเราได้อะไรเราก็ปาไปที่อื่นพอเราขุดไปเรื่อยๆเราก็ปาไปที่อื่นขุดบังเกอร์แล้วก็
หลุมเล็กแล้วตัวใหญ่จะเข้าไม่ได้ใช่ไหมคิดแบบนั้นใช่ไหม
วะ ใช่ตัวใหญ่เข้าหลุมไม่ได้
อุ้ย
ไอ้ปาจะหน่อย
ก็ได้ไปอยู่ตรงโอ้ไอตัวยักษ์
ตัวยักษ์มัน เอ เอฟ เค
อุตส่าห์ขุดตั้งนานเอ้าฉันยังถือบล็อกขึ้นมาอยู่โยนใส่นาย
เปลี่ยน เจอกันในนี้นะด้านในเด้งทำมารีนได้อะเออ ตัวใหญ่เขาเขาถือแล้วไอตัวเดิมนี่มันไล่ล่าเราหนีแล้ว
จะสร้างบังเกอร์ก่อนสร้างในบ้านเนี่ยนาย
พระดาว ทำลาย
มันเข้ามาไม่ได้มั้งตัวใหญ่จะสร้างบังเกอร์ก่อน
อ้า หลบแต่เขาทำลายได้นะ
เรื่องของเขา ฉันจะสร้างบังเกอร์ก่อน
อ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย พาไปที่อื่นไป
โอ้
พาไปที่อื่นไป
เฮ้ยเหมือนเขาจะหยดแล้วไอ้แผ่นนี่มาบังทางอ่ะ
น่าฉัน ฉันล้มมาดีฉันรอดแล้ว
โอ้ย
รอดแล้วตายก่อนนายแล้ว
แหมตุยกันหมดอีก อีกคนนี้เอ้ย แล้วบอกแถมฝังศพเลยฉันเกิดมาตรงนายอ่ะฉันไม่สนฉันจะสร้างบังเกอร์ให้ได้ครั้งนี้
นาย ฉันหนีแล้วฉันเจอ ด้านบนนี้นี่แหละตรงนี้มันไม่น่าเห็น
นายฉันอยู่ตรงนายฉันเห็นฉันเห็นนาย
ฉันอยู่ตรงนี้แหละ
อ้าวมันมา
มัน อันนี้ อัน
โอ้ย ขุดขึ้นขุดขึ้นหลบไป ออกไป
กินก่อนกินก่อน กินก่อนกินก่อนกินก่อนเออตัวใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะ
ด้วย
เขาเห็นไหมเออ
เอาหินโยนออกไป
นาย
โยนไป ให้ให้ถ้ำมันใหญ่ขึ้นให้ถ้ำมันใหญ่ขึ้นเออฉันหลุดออกมาแล้วไม
อย่าโยนใส่ฉัน เออ นาย โยนนาย
่
โยนนาย
โอ้ย
เออเขายังอยู่ด้วย
ฉันล้มอ่ะ
เออฉันปาใส่เขา นายลงหน่อยไอ้นายเออเขาปาใส่เราหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะฉันพยายามขุดถ้ำ
นายอย่าโยนใส่ฉันนะฉันโยนมันโยนใส่ฉันทีเดียวฉันตายแล้วอย่าทำขยายอะไร
ฉัน ฉันโยน นายแล้วนายก็อ้าว
ฉันตาย
ก็ฉันพยายามเอาโยนใส่โยนใส่โอ๊ยโยนใส่ตัวเอง
มันไม่สะทกสะเทือนประดาฉันเกิดตรง ฉันฉันโจมตีมันอยู่ฉันโจมตีมันตรงฉันเป็นตัวเล็กๆมันไม่เห็นฉันฉันโจมตีมันอยู่
ยังขุดเหมืองอยู่เนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
ยังขุดไปนายรีบมาดูเหมืองมันมองฉันแล้ว
อ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
ฉันเข้าบังเกอร์มาแล้ว
โอ๊ยอ้า ไม่นะไม่นะไม่นะไม่มันรู้นะ
รู้ว่าอะไร
โอ้ย
นายโดนฉันได้ไงหรือฉันก็ฆ่านาย
นายอ่ะปลาเออฉันเกิดตรงวันอีกแล้วฉันเกิดตรงวันอีกแล้ว
นายรีบเข้ามาเร็ว นายรู้ไหมฉันพยายามโยนโยนหินที่ฉันหยิบขึ้นมาได้เพื่อให้ขยายถ้ำเนี่ย
ฉันขยายถ้ำมันนายอย่าปาดิ
โอเค ถ้ำใหญ่มากนะตอนนี้นายรีบเข้ามา เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็วไอตัวนั้นมันไล่ล่าเราอยู่รีบเข้ามาเร็ว
โอ้โหจิบเป็นอ้า
อีกแล้วอุ้ยมันโยนก้อนขึ้นมา
นาย นายทำให้ฉันล้มอ่ะ
มันโยนคน
มันไม่เห็นฉันนายทำให้ฉันนายทำฉันทำไมฉันจะได้ไม่ต้องลุกขึ้น ฉันจะได้นอน
โอ้
อ้า
มันยกออกมาแล้ว ฉันอยู่ใต้เท้ามัน
นายเรายิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งสู้มันได้น่ะ
แต่
มันเดือด
ฉันหนีมันอยู่
ฉันยังอยู่ที่เดิมเลยมันไม่เห็นฉัน
ฉันขุดเหมืองเข้าไปเชื่อมต่อกันด้วย
ฉันกินก่อนจะได้สู้กับมันได้ นายบังเกอร์ฉันมันสู้อะไรไม่ได้มันไม่เห็นเลยการันตีเลย
เพราะอะไร
จริงนายมาดูอุ้ยช่วยด้วย
อ้าวแล้วบอกไม่เห็น
เข้าแล้วออกไม่ได้นะเข้าเข้าแล้วออกไม่ได้นะ
แล้วเข้าได้ได้ไงฉันเข้ามาในบังเกอร์ฉันแล้ว
นายนายฉันอยู่ตรงหลุมฉันอยู่มันมันทำทั้งอันเลยมันทำทั้งอันเลยบังเกอร์ฉันหายไปแล้วมันทำทั้งอัน
ฉันอยู่ตรงพื้นหญ้านะข้างๆอ่ะนายรีบมาฉัน
ไหนอะ
ฉันออกมาโชว์ตัวแล้วนายอยู่ไหนนายมาดิแล้วมาดิมาดิ เข้าไม่ได้
หนีก่อน มาหาฉันแล้วนาย
โอ้โอ้มันขุดว่ะเออด่านใหม่มาพอดี
มันกำลังจะมาฉันเลยฉันแล้ว
ฉันอยู่ใต้เท้าอ่ะโอเค รอดชีวิต
ทีนี้แหละฉันปาใส่คนไปคนหนึ่งไอ้บิ๊กมัมเท่ามันเลยแต่ฉันขอทำให้ตัวฉันใหญ่ๆแล้วสู้กับมันนะ
ฉันฉันไม่อยู่บนเขาอะ ฉันก็ต้องทำตัวใหญ่เหมือนกันฉันพยายามถล่มตึกฉันอยู่คนเดียวเนี่ยฉันว่ามุมแมปเลยอะ
รู้ไหมนะฉันอยู่กับมันอ่ะแต่มันไม่เห็นฉัน
ฉันว่ามุมแมปเลยอะยังไงมันก็ไม่เห็นฉันแน่ตรงนี้แล้วแถมฟาร์มดีด้วย
เข้ามาในตึกได้แล้ว ยังไงมันก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วเพราะฉันอยู่ในตึก
แล้วมันพังตึกอะ
มันไม่พังตรงนี้หรอกมันเดินหนีไปแล้ว
ในความใหญ่เท่าไหร่แล้ว
ร้อยร้อยสองร้อยแล้วนายเท่าไหร่
แปดสิบสอง
ฮะ
ฉันกำลังกินอยู่
ไม่แค่นั้นนี่
ตัวไอตัวที่รังแกเราตัวมันใหญ่มากอะตอนเนี้ย
ไม่จริงๆมันตัวใหญ่แล้วมันปลอมตัวเป็นตัวเล็กก็หากันนะ
ไม่ตอนนี้มันใหญ่สุดๆไปเลยนะมันใหญ่ขึ้นอีกแล้วอะมันฟาร์มอยู่
ไม่ ไม่ใช่ฉันสี่ร้อยแล้ว
ไปลุยกับมันเลย
นายเท่าไหร่แล้ว
สองร้อยห้าสิบฉันมาแอบแทะอยู่มุมแมปเนี่ย
หาเฮียหานายก่อน เดินหานายก่อน เดินหานายรอบแมปก่อน
มีคนปาอะไรก็ไม่รู้เศษกระเด็นเกือบโดนฉันตัวฉันเริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้ว
ฉันกินกระจกอยู่ห้าร้อยแล้ว
ฉันเกือบห้าร้อยแล้วเนี่ยสี่ร้อยหกสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ยมันหาพวกเรากันอยู่มั้งเนี่ย
มันไม่ได้หาฉันนะ
นายอยู่ไหนอะ
เออฉันเจอนายด้วยอยู่นายเห็นอีกมุมนึงไหมเห็นอีกมุมนึงไหมปะนะ
ฉันเห็นนายเดินล้อกำแพงมาหาฉัน
แต่ฉันขึ้นไปด้านบนยังไงเจอไอ้ตัวใหญ่นะ
ก็เดินล้อกำแพงสีฟ้ามา
ฉันขึ้นไม่ได้
เออมันเดินไปหาใครสักอย่าง
ไม่กิน
นึกว่ามันเดินมา
เนี่ยขึ้นมาละ ขึ้นมาละ
มันเจอนายแล้วมันยกขึ้นมาแล้วมันกำลังจะโยนใส่นายแต่มันโยนไม่โดน
มันโยนเลย เออทำไมหลุมใหญ่ขนาดนี้
ก็ฉันกินอ่ะ
โอ้ยแล้วนายไม่กลัวตกเลยเหรอ
ไม่กวนกินมันมาแล้ว โยนไม่โดน
ที่ว่าสาย
จะทำบังอ้ายเออจะจมดินเอาแบบนี้มันทำอะไรฉันไม่ได้แล้วได้ดูดิฉันกินไม่ได้แล้วอ่ะฉันเต็มแล้วอ่ะฉันพันหนึ่งแล้ว
โอ้ ฉันหล่นมัน
ฉันพันหนึ่งแล้วอ่ะ
มันผลักฉันหล่นฉันตายฉันเกิดใหม่
ฉันพันหนึ่งแล้วอ่ะ ฉันพันหนึ่งแล้วทำไง เออ เห็นเป็นรูเลยพันหนึ่งแล้วขายเหรอ
แล้วนึง เออมันต้องขายด้วยฉันลืมไปว่ามันต้องขายขายตรงไหนนะ
ฉันกดขาย กดไปที่เนี่ยกดไปที่ไอตัวเลขอะที่โชว์แล้วว่าความใหญ่แล้วเท่าไหร่
ตรงไหนล่ะนี่คือไหน อ๋อลืมไปแล้วใหญ่แล้วเมื่อกี้โอ้ ฉันอยากกินสตีฟมากเลยแต่ไม่ได้
I am chicken banana
บอนอนอบอนอ
chicken banana banana banana
เออมันกลับมาเป็นตัวเล็กมันมันกลับมาเป็นตัวเล็กสุดๆนะนายไม่เออมันขายนั่นไงนาย
chicken มันขายมั้ง
มันมาหานายแล้วอ่ะ
ทำอะไรฉันแทบไม่อาจจะตกอ้าวแต่ไม่ลดแต่ฉันไม่ตุยฉันฉันตกเพื่อล่อมันที่จริงฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
นายมันยังไม่ตายฉัน ฉันพยายามฆ่ามันอยู่เนี่ย โอ้เป็นแบบสักที
แบบกินโลกอันนี้ก็พอแค่นี้นะเราโดนไล่ทั้งทั้งเกมเลยอ่ะเทไปบุย
ไม่บุยแย่